พี่น้อง เก็บเห็ดขาวมา
ผักติ้วเพาะ
หมดนี่ ถือค้อนเดียว เก็บเห็ดคอน
ผักติ้วงาม
แล้วก็ผักติ้วนี่นะพี่น้อง
อุ้ยบ่หอมปานใด
เนี่ย มื้อนี้มาหาเห็ดกับหน่อไม้หน่อไม้ได้น้อยนึงหน่อไม้เธอสิตอนเป็นเก็บก็บ่ได้บอกเนาะ เฮ้ ได้หน่อไม้น้อยนึง ได้เห็ดขาวพอดีแกงหมูหน่อยหนึ่ง
เห็ดขาวไม่ใช่
เห็ดขอนได้ขอนไปเลยเก็บก็ได้ ข้าวผักติ้ว พอดีแกงหมูหน่อยหนึ่ง
ต้องเก็บ
เห็ดขอนบ้านเฮา ผักติ้วกินแบบธรรมชาติเด้อพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ นี่นะ
พวกไก่เลยนะ บ่มี
เบิ่งสิพาสิใครสิใคร
มา
มันสิเหี้ยของเรา
ดอกบักใหญ่นึงนี่นะ
มันยังไงนี่
อย่าดมมาแหละ
ได้พอดีแกงหนึ่ง
เอามาสิดู